ดูปลาพี่น้อง ดูปลาเลยครับโอ้ช่อนช่อนช่อนโอ้พี่น้อง เห็นไหมช่อนไหมครับ ปลาคอปลาคอเห็นไหม เห็นไหมครับ ปลาคอตัวใหญ่เลยครับผม พี่น้อง มีกี่คนเลยครับผม ตัวใหญ่เลย เด็บเด็บ ช่อน
เดี๋ยวนะผมผมไม่มีทางที่จะไปไหนได้ในตอนนี้
<laughs> ผมน้ำจับปลาก่อนครับผม โอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งช่อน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมให้
เออตัวนั้นเด็บเด็บ
เดี๋ยวนะ
นั่นนั่นนั่นปลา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  เห็นเห็นยัง
เดี๋ยว เอาตัวตายนี่ก่อน
ช่อนครับผมขอ ตัวใหญ่เลย เด็บเด็บจับด้วย
เดี๋ยวนะ
ไปเร็วน่ะนะ
ตายนี่ตัวนึง
โอ้ยเดี๋ยวไปจับ
จับตัวนั้นก่อนน่ะนะ เดี๋ยวมันจะหายเร็ว จับเลยจับเลยจับเลยแล้วมันมุดพิชูก่อน
กำลังเอาน่ะ มีตัวใหญ่มีตังตัวทำไป
สายซุปนั่นอันนี้สายซุป เห็นยัง ฮะ เอามีดนะฟันฟันฟันเข้าหน่อย
หาย
มันหมดที่โกนจ่อย ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหาน่ะ
ได้แล้วไปงั้นแหละ เห็นยัง
เอาเข้ามา
เห็นทำน่ะ
ฮะ
เอ้าตัวใหญ่ไม่เห็นน่ะ
มันบุถีโคนจอย
มันมีหัวนี่นะ
ฮะ ครับ ไหน เห็นแล้วพี่น้อง
ย่ามันไปทางนู่นเดี๋ยวมันเข้าไปนู่นแล้วมันไป
พี่น้องพี่น้อง <laughs> ปลาคอครับ
หาย
ว่าหาย
ปลาคอไหนตัวมัน
มันว่าหายหรอกมันอยู่หัน
หายแล้ว
มาคนไทย เอาเลย
ปลาอะไร
เอาให้ทัน
เฮ้ย
ช่อนช่อน โอ้ย
โอ้ยตูดมึกเอ้ย ตัวเท่ากับเมี่ยงเมียงนี่ไหม
เอาให้เห็นมุกนี้
นี่ตัวดูเด็บดูเด็บเอาตัวใหญ่นี่
นั่นแหละอยู่ใต้นั่นแหละ
นี่เด็บ ตัวตัวใหญ่ไหม
เดี๋ยว
โชว์หน่อยดิลอง
งามงาม
เร็วเร็วเร็วกำลังถ่ายนี่
มันไปไหน
จับโชว์หน่อยเร็ว จับงูเหลือมขึ้นมาอีก <laughs> ขันคอ
อันนี้ นั่นละ
โชว์หน่อย
อะไรมันขึ้นโคกเลย
เด็บโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยเร็วโอ้พี่น้องใส่โลครับผม ปาด
ไม่ใช่ธรรมดานะ
ใส่โลใส่โลครับผม
ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
ปลาคอครับผมปลาคอ
โอ้ยบ่หาแมวใจดีๆไว้มันกระโดดออกเลยไปป่า